แพทตี้ตอบเองแล้วความสัมพันธ์กับแดนหลังเจอข่าวลือสนั่น เป็นข่าวลือสนั่นหนาหูเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่รักซุปตาร์อย่างแดนและสาวแพตตี้ค่ะ ที่หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีนะคะ บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยหวานแหววมากๆ แต่ล่าสุดเนี่ยกลับเกิดเหตุการณ์ที่แบบช็อกไม่น้อยค่ะ เพราะว่ามีข่าวลือมาว่าทั้งคู่แอบเลิกกันแบบเงียบๆสำหรับหนุ่มแดนและสาวแพตตี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยคบกันมานานกว่า 10 ปีแล้วล่ะค่ะ แน่นอนเนี่ยหลายๆคนก็เชียร์ให้ถึงวันแต่งงานของทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มีกระแสมีข่าวลือหนาหูเลยทีเดียวว่าหนุ่มแดนและสาวแพตตี้เนี่ยกำลังแอบเลิกกันแบบเงียบๆค่ะ เพราะว่ามีชาวเน็ตไปจับสังเกตนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยโพสต์รูปคู่ใน Instagram ด้วยกัน ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้ว และปีนี้ก็ยังไม่ได้มีโพสต์รูปคู่ใดๆเลยนะคะ แม้ว่าภายหลังเนี่ยผู้จัดการของทั้งสองคนจะยืนยันว่าไม่ได้เลิกกันแต่อย่างใด ล่าสุดค่ะสาวแพตตี้ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ยืนยันความสัมพันธ์กับพี่แดนยังปกติดี ที่หายหน้าจากโซเชียลเนี่ยเพราะว่าพี่แดนยุ่งกับการทำหนัง บวกกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยเนี่ยทำให้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ แต่ก็ยังเจอกันปกติขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ส่วนวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะทำยังไงนะคะ ของขวัญก็ยังไม่ได้คิดไว้ว่าจะให้อะไรในปีนี้ ปกติเนี่ยคู่ของแดนและแพตตี้ไม่มีธรรมเนียมพวกนี้อยู่แล้วนะคะ โดยปกติก็จะเป็นธรรมเนียมแบบ แล้วแต่จะให้มีโอกาสอยากให้ก็ให้เลย ไม่ได้ว่าต้องมีพิธีหรือว่าต้องมีเทศกาลใดๆนะคะ ส่วนแผนแต่งงานเนี่ยถ้าจะหวังว่าปีนี้พี่แดนจะมาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ก็น่าจะยังไม่ถึงเวลานั้นค่ะเอาเป็นว่านะคะ ได้ยินแบบนี้แฟนคลับของทั้งแดนและแพตตี้ก็สบายใจได้แล้วนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ